นี้เรามี หก เกมใหม่ประจำเดือนตุลาคมสุดมันที่ต้องเล่นมาแนะนำกัน จะมีเกมไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เกมแรกกับ Sword Art Online Fracture Daydream ที่ในเกมนี้เราจะถูกดึงเข้าไปในโลกที่มีบรรยากาศลึกลับและเต็มไปด้วยฝันร้าย ซึ่งเรานั้นจะต้องค้นหาความจริงพร้อมกับเอาตัวรอดใน dungeon สุดโหด นอกจากนี้เรายังสามารถร่วมทีมกับเพื่อนๆในโหมด Co-op เพื่อต่อสู้กับบอสได้อีกด้วยค่ะ มาต่อที่เกมที่ สอง กับ Silent Hill ทู Remake กับการกลับมาของความสยองขวัญในรูปแบบภาค Remake กับเรื่องราวของเจมส์ที่ตามหาภรรยาที่เสียชีวิตในเมือง Silent Hill โดยเรานั้นต้องเผชิญหน้ากับปีศาจจากจิตใต้สำนึกของเขาในบรรยากาศที่อึดอัดและตึงเครียดภาคนี้ไม่ควรพลาดนะคะ มาถึงเกมที่ สาม กับ Dragon Ball Sparking Zero เกมใหม่จากจักรวาล Dragon Ball ที่เราจะได้ปลดปล่อยพลังสุดขั้วในรูปแบบ ทรี ดี กับระบบการเล่นที่ดึงตัวละครทุกยุคทุกภาคมาสู่สนามต่อสู้ในภาคนี้ด้วยท่าคอมโบและท่าไม้ตายแบบจัดเต็ม และก็ยังมาพร้อมการใช้แผนที่แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ให้เราเคลื่อนไหวและต่อสู้ในสภาพแวดล้อมที่สมจริงอีกด้วยค่ะ ยังไม่จบเท่านี้นะคะ เราไปต่อกันใน part ที่ สอง เลยค่ะ มาต่อใน part ที่ สอง กันเลยกับ หก เกมใหม่ประจำเดือนตุลาคมที่ต้องเล่น เกมที่เหลือจะมีเกมอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่เกม Metaphor ReFantazio เกม อาร์ พี จี Fantasy ใหม่ล่าสุดจากผู้สร้าง Persona ที่เราจะได้ผจญภัยในโลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และความลึกลับที่มีระบบต่อสู้ที่เน้นไปที่กลยุทธ์และการใช้เวทมนต์ในการต่อสู้กับการปกป้องอาณาจักรจากภัยคุกคามค่ะเรามาต่อกันด้วยเกมลุงหนวดกับ Super Mario Party Jamboree มินิเกมปาร์ตี้สุดฮาที่กลับมาพร้อมความสนุกมากกว่า หนึ่งร้อย มินิเกมที่จะพาเราเข้าสู่การแข่งขันที่ต้องใช้ไหวพริบในการชิงเอาชัยชนะค่ะ และมาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วกับ Call of Duty Black Ops หก ที่จะนำพาเราสู่สงครามสุดเข้มข้นในโหมดเนื้อเรื่องที่จัดเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความเมามันกับแผนการลับในโลกเทคโนโลยี และเรายังสามารถเลือกปรับแต่งคลาสและอาวุธได้อย่างล้ำลึกในโหมดผู้เล่นหลายคน รวมไปถึงโหมดซอมบี้ที่กลับมาแบบโหดกว่าเดิมเลยค่ะในภาคนี้ แล้วก็จบลงไปแล้วนะคะกับ หก เกมใหม่ที่ต้องเล่นในเดือนนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม โฟลิเมนด้วยนะคะ